เรามาดูดวงของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะสำหรับ วันที่ 18 ถึง 25 กรกฎาคม 2567 สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ โอ้ เปิดมานะคะ เป็นอะไรเอ่ยนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้หงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็มีเรื่องให้กังวลใจ มีเรื่องให้คิดมาก นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ระวังจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แต่ ตอนนี้นะคะ คุณคิดมากคิดเยอะ มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องไม่สบายใจ คิดเรื่องเงิน นะคะ คิดเรื่องเงินนะคะ โอ้ไม่ต้องกลัวนะคะ ตำแหน่งไพ่อนาคตของคุณขึ้นไพ่เศรษฐี ขึ้นไพ่เศรษฐีมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะ เนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องการเงินของคุณนะคะ ใครที่รอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนคิดเรื่องความรัก ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนรักนะคะ มีปากมีเสียงทะเลาะกันนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้ระวัง ปัญหาการหึงหวงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ใครที่รอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินนะคะ ดวงการงานช่วงนี้นะคะ ดวงการงานช่วงนี้นะคะ ใครจะไปสอบชิงทุนไปสอบราชการนะคะ หรือจะไปสอบเรื่องงานไปติดต่อเรื่องงานนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องงาน ดวงการเงินช่วงนี้ใครรอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ถ้าคุณจะไปติดต่อสถาบันการเงินไปติดต่อบุคคลนะคะ คุยเรื่องการเงินสำเร็จนะคะไพ่อนาคตค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์เกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะคะ ดวงความรักของคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ คุณมีโอกาสได้พบรักนะคะ กับ เพื่อนเก่า คนรู้จักคนเก่าๆ ที่คุณเคยคบเคยคุยกันมาก่อนนะคะ แต่แล้วก็ทะเลาะกันไปเลิกลากันไป แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันกลับมาคุยกันกลับมา คบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ดวงความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ระวังปัญหาการหึงหวง นะคะ เกิดขึ้นนะคะ ระวังทะเลาะกันระวังในเรื่องของคำพูดและอารมณ์ ปวดหัวคิดมากคิดหนักเรื่องความรักนอนไม่ค่อยหลับนะคะ กังวลแล้วก็ชอบฝันด้วยนะคะบางครั้งก็ชอบคิดมากไปเองนะคะ บางทีก็คิดมากไปเองโดยที่ยังไม่ได้มีอะไรก็คิดไปก่อน นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ เลขที่บ้าน อายุวันเดือนปีเกิดของคนรักของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีแดง สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 163 ขอให้คุณโชคดีค่ะ